ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องบ่ได้พ้อกันโดนหลายมื้อนะคะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆแหน่จักหน่อยก็เลยมาเว้ากับพี่น้องจักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันค่ะ ต่างว่าคิดฮอดคิดถึงกันเนาะพี่น้องเนาะลืมแล้วบ่ค่ะลืมสาวจงอางแล้วบ่พี่น้องนะคะลืมหมอลำเพชรราแล้วบ่ค่ะลืมสาวจงอางแล้วไปนะคะเป็นจั่งใดพี่น้องนะคะลงไร่ลงนาหมดซุผู้ซุคนแล้วบ่ค่ะมื้อนี้ก็บรรยากาศดีดีค่ะก็เลยมาเว้ากับพี่น้องค่ะมาเว้าสู่พี่น้องฟังก็บ่มีอิหยังหลายค่ะสิมาลำให้พี่น้องฟังจักก่อนหนึ่งก็แล้วกันนะคะก่อนที่สิแบบว่าคุยกันโสกันจักหน่อยหนึ่งค่ะอันนี้ยินสลาตันตองตาวตาลเปียงปีนดวงมาลางาปีนลมตองเอ็นกวยบุผางามแกงย้วยเอ็นอวยตามสายลมแม่นบ่ดมกะคงหอมกินมันกระจายฟุ้งเดี๋ยวนี้การข้าวยุงท้องไข่นางได้เอาอังนอนหรือนางเกิดพ่อใจเก้อเมื่อลอยคิดไปมาคอยคอยมันต่ำต้อยอยู่ในสวงปานมีดขวางลงคอเสียบหัวลงพื้นละวันเว้นขึ้นแสนเศร้าแต่เขาตายหนีจากผัวคอยพาดภาคเว้นป่าคอยอยู่ผู้เดียวละจังแม่นเว้นเว้นเกี่ยวหลายเทื่อหลายหนวัตวนสงสารผัดแม่นพรหมลิขิตไว้ยามนักใจทนกันหนักฝืนบืนน่วงยามอุกใจคือจังแบกโลกกวางเอาไว้อยู่บ่วางลังเทื่อกลางลังเทื่อคือมีก้างมาขวางเสียบอยู่ในคอได้แต่รอคอยเขาผัดผ่านหลายปีแล้วจนว่าสังขารคอยชะลาลงเลยลวงความเคยหวังทั้งปวงข้าวเอาปูนการไว้ฟ้าตีนอ้ายแม่นบ่ลืมนี่น้องวันขึ้นกลายเป็นมือสัปดาห์หมุนเปลี่ยนปีเดือนนับมือคอยคอยอ้ายก็เงียบไปคิดหลงไหลวางนั้นบ่มีข่าวมาถึงตายแล้วน้อทั้งโตปวงละเมอนำอายเดือนก็ง่ายย่ำแรงแรงใดใดแต่จมแสนละทมทุกท่วมถมทอนอ่อนละอาเปรียบสิเป็นปวงบ้าให้หำน้ำพระองค์ก็หักหลงไหลคิดตั้งแต่ทางโตพี่โอ้ยเพิ่นเป็นแนวท่องดีตัวเป็นแนวท่องเกมันมองมั่วกว่าขี้ฝุ่นขี้เด่นข้าวก้อนพ่นพระองค์เว้าต่อพระนาง ง หาสิ่งใดมาลบล้างให้ลืมพี่บ่มีเห็นจนว่าเป็นเสลอปวงละเมอนำอาย ว่าตัวบายลาฝ่ายปัดกลายเป็นหมอนแม่และน้ำทางสู่มือก็เลยจอยลอยลง หรือพระองค์ยิ้มน้องเห็นโอบ่พอใจแนวบ่เห็นภายในพระเจียดสร้างวางเวรความมาเป็นคือนี้สารวนวนใหญ่คิดไปใส่กะบ่กุมมันกวงขาดใจ ยิ่งได้เป็นจังสี ต้องถึงที่มรณะ แก้วค้นไปจะถามแม่พะนางก็น่านี่ คิดหลายคิดนำเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเอาละบัดนี้ลำพันลำพึงหาเพิ่นแล้ว โอ้ อนาถวาสนาน้องมาก่อน ได้มาน้อมอ่อนวอนพี่ไม่เห็น ด้วยความรักข้าอายตายทาง เป็น พี่จงเห็นใจน้องผู้คองเออ ใจ ดังเป็นกรรมเอ่ยตะปางก่อนจึงยอกย้อนตามมาทันน้องเป็นคนจนเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องเป็นคนจนหรือต้องทนไปก่อนอย่าใจร้อนเถิดควันใจน้องเกิดเป็นกาแต่ว่าไฟสูงใจไม่มุ่งอยากอยู่ใกล้เคียงเพราะพี่คนสวยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเพราะพี่คนสวยร่ำรวยเงินทองหญิงใดก็มองว่าเป็นคนดีโบราณท่านว่าถ้าได้เมียดีจะได้เป็นเศรษฐี ในวันต่อต่อไป วาสนานางแพงมันทุกข์ทนได้หนหอน นี่แหละเนาะความมักนี่มันหนักหน่วงหนาหนักความมักนี่มันหนาวหน่วงหนาหนักจักแม่นหยังเด้น้อมาขวางข้อเสียบไว้ จักแม่นหยังทำให้ฮักพี่ชายเหมิดใจ ได้เผลอผันลำพันสู่ชายเอ๋ยชายเจ้านี่น้อสั่งบ่ฮู้ว่านางน้องนี่ห่วงนำแท้น้อชาย รักคนเดียวไม่ยอมเหลียวใจ คนอื่น ทุกค่ำคืนน้องก็ร่ำเกินคิดถึงชาย ป่านชะนี้ จะอยู่เด้ออย่างไร สงสารน้องบ้างไหมผู้คอย ทาง ถึงว่ายามกินข้าวใจน้อง สั่น จำเขาขึ้น สิเอาเข้าในปากฉัน นั่นอ้างว้าง ไม่มีชายมากล้ำกรายเคียงข้างนาง แทบจะมางมาลายสิ้น ดับชี วี และเป็นจังใดน้อนี่ ชายเอ๋ยชายคนดีบ่คิดฮอดน้องแน่บ่บ่คิดฮอดน้องแน่บ่ จักสิให้นางขอความเมตตาจังใดได้ โอ้ยใจ อ้าย นายบ่สน นายบ่สน โอ้ย โอ้ย ละนาง ขอบคุณทุกการรับชมพี่น้องไปแล้วค่ะฮักพี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะ